สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็มาสำรวจตอนเช้าก่อนนะครับผม
อืม
ว่าตอน นั้นคือแบบเราเข้ามาแบบ
คือมาแบบไม่ได้ตั้งตัว
ใช่ครับ
พี่มาคนเดียวก่อน และให้นกมาตามมาทีหลัง
ใช่ ใช่แล้วแล้ว แล้วตรงนั้นอ่ะ คือพี่พี่ไม่ได้บอกนกเอ่อทั้งหมดว่าเจอที่ที่พี่เจอตรงไหน
ใช่ เออ
ใช่ นกก็เดิน
อยากให้มาเจอเอง
ใช่ คือนกก็เดินว่ามันมันมืดมากไงครับตอนนั้นก็นกก็
อืม
ส่องส่องไฟหานะครับ แต่ไม่เจอเลยอ้อมประมาณรอบสองรอบ
อืม
ค่อยไปเห็นรูตรงนั้นใช่ครับใช่ครับ
เออ เหมือนกันเลย เราไม่ได้สังเกตไงแต่
ใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้บอกว่าไปเห็นตรงนั้นนะตรงนี้นะแบบนี้ไงนกก็ไปเห็น
อืมอืม อืม
โอ้น่ากลัวจริงแต่ว่านกไม่รู้ว่าคนหรือผีไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนั้นทำไมต้องวิ่งนกตกใจ
ตกใจครับตกใจ
ใช่ ใครเห็นขนาดนั้นใครจะไม่วิ่งนะ
อ่า
ครับ โอเคครับเอ่อ
เดี๋ยวเราไปดูวันกัน
ใช่ครับ
คือก็คือจะลองสำรวจดูว่ามันมีคนอยู่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ แต่ดูลักษณะนะครับ
ใช่
ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าดู
ล้างมาก
ร้างมากห้องน้ำก็ยังไม่นั่นเลย
ไม่มีใคร
บ้านเขาทิ้งร้างมานานมากแล้วนะ
ใช่
นะครับผม ไป
โอเคครับ
อืม ไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะสำรวจ กัน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ ดูสังเกตว่า ห้องน้ำเข้าเข้าไม่ได้แล้ว
รกมากครับ
รกมากนะครับ มีใครเข้าอยู่ไหมห้องน้ำอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
หลอน ขนลุกเรามาโฟกัสกันที่ตัวบ้านนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เป็นบ้านทรงยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เหม็นคาวเลยวะ
กิน กินคาวๆเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว คือมันมีกลิ่นคาวๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันกลิ่นอะไรไงมันเหม็นอะไร แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า
โอ้ย
วันนั้นที่เราขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้สังเกตว่าตรงนั้นมีรูนะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้
ครับ
กลิ่นฉุนขึ้นเลยว่ะ
เหมือนมีกลิ่นแบบ ยังไงแบบเป็นสาบเป็นอะไรไม่รู้อะ
แต่ข้างบนไม่มีอะไรนะ อืมกลิ่นอะไรวะ อันนี้คือล็อกนะครับอันนี้ให้ดูเลยว่ามันล็อกจริงๆนะมันมันมันเข้าไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ยนกแปลกมากเลยว่ะ
ครับมัน พอเดินเข้ามาพอลมมันมาตำจมูกปุ๊บมาเลย
เออมันมันมันเหมือนกลิ่นมันลอยเฮ้ย
เฮ้ย นั่น
มันกลิ่นมันลอยมาตามลมเลยอะ
โอ้โห ขนาดตอนกลางวันยัง หลอนขนาดนี้
เดี๋ยวว่ากลิ่นขยะก็ไม่น่าใช่นะ
ไม่มีคนมาอยู่แล้ว
มันไม่มีอะไรบนหลังคาเลยนะต้นมงต้นไม้ มันแปลกมากเลยเว้ย เฮ้ย
ดังอยู่ข้างในหรือเปล่า
เฮ้ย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 มีใครอยู่ไหม เดี๋ยว ไอ้ยี่กลิ่นแรงมากเลยว่ะ ไม่มีคน เฮ้ยแต่แถวนี้มันมันมันกลิ่นแรงยังวะ
กลิ่น กลิ่นแรงมาก
มีใครคือวันนั้นอะที่เราเห็นเราเห็นมีคนนั่ง คุกเข่าอยู่ตรงบริเวณนี้ไอ้คุกเข่าหรือว่านั่งกอดเข่าวะคือเราไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือผีไง
แต่นกเห็นนะเป็นแบบยืนอะ
เหม็นมากเลยว่ะเหม็นคาว
เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆอ่ะเอ้า
เฮ้ย เดี๋ยว
<coughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว คุณผู้ชม นี่ไงต้นเหตุ
มาละ
โอ้ย อุ้ยกลิ่น
พี่หนึ่งไม่ไหวละ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันจะไม่ผิดกฎปะวะมันจะผิดกฎมันจะผิดกฎยูทูบหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ คุณผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่านี่คือซาก คางคกหรือกบหรืออะไร แต่กลิ่นคาวมันแรงมากอะแต่มันเหมือนจะตายมาได้นั่นแล้วนะ เชื่อเฮ้ย เฮ้ยมันสำรวจรอบๆหมดทุกคนลุกหมดแล้ววะ ขนลุก เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหเป็นชิ้นเลย
โอ้ ย
พี่พี่เห็นไหม
เฮ้ยดูดูมีมีขวดเหล้า เฮ้ย โอ้โหเชี่ยแดงแป๊ดเลย มันจะผิดกฎหรือเปล่าไม่รู้นะ
นกไม่รู้เกี่ยวกับกฎนี้ด้วย
เอางี้คุณผู้ชมครับผมว่าที่เนี่ยมันมันรู้สึกมันแปลกๆแล้วล่ะนะครับสิ่งที่เราเห็นในค่ำคืนนั้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่คนก็ได้ เอางี้ไหม เดี๋ยวรอ ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องกันดีกว่า กลางคืนกันดีกว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่า เฮ้ยมันเหมือนโดนดูดอะไร
เครื่องในหรืออะไรหรอกใช่
ดูดกินทางปากอะมันผีโพงหรือเปล่าวะ
แต่ก็ไม่ค่อยกล้าส่องขนาดนั้น
เออไม่กล้าส่องไงกลัวแล้วมันมันเหม็นคาวด้วยคุณผู้ชม
แมงวันเต็มเลย
โอ้โหแล้วประกอบกับ เอางี้เอางี้คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวผมว่าผมจะมาตั้งกล้องดีกว่าไหม ลองเอาเอา เอาของคาวๆเอาเอาสัตว์ตายอ่ะมาลองลองตั้งกล้องดู ดูสิว่า
เขาจะออกมาไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ เราเตรียมไป ในเราซุ่มในป่าอ้อย
โอเค
นะครับเพราะว่าชัยภูมิเนี่ยมันเป็นป่าอ้อยนะครับนะ นะครับเลยเดี๋ยวเราจะมาตั้งแต่หัวค่ำ มาซุ่มตรงป่าอ้อยนะครับนะ เดี๋ยวเราอยากจะเห็นว่า กลางคืนที่นี่นะครับ มันมีอะไรผิดปกติไหม
ครับ
มันมีใครมาหรือเปล่า เนาะเอางี้ดีกว่านะครับเพราะว่า ผมขนลุกมากเลยอ่ะ เฮ้ย
คุณรู้ตั้งแต่เราจะเดินเข้ามาแล้ว
เออขนลุกขนลุกมากขนลุกมาก นะครับตั้งแต่คือเดินเข้ามาที่กลิ่นคาวอ่ะคิดดู
มาอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไง อดใจรอเดี๋ยวพวกเราจะมาตั้งกล้องกัน
โอเคครับได้
นะครับเราจะมาตั้งกล้องที่นี่ เห็นคือเห็นเจอคือเจอเราก็จะหาคำตอบไปพร้อมๆกันใช่ไหมนก
ใช่ครับ
เฮ้ยขนลุก ขนลุกคือผมขนลุกอ่ะ
เพิ่งกิน เพิ่งกินข้าวมาด้วย
เออแล้วจะอ้วก
จะออก
โอ้ยสัพเพสัตตาลูกขอให้ไปสู่สุคตินะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะมาตั้งกล้องกันเพราะว่าเราต้องต้องเตรียมการอย่างดีเพราะว่าเราอาจจะเข้าไปซุ่มตั้งแต่หัวค่ำเลย
ใช่เพราะว่าต้องมาแต่หัวค่ำ
นะครับ เข้าไปซุ่มเข้าไปแบบแบบคือต้องพรางตัวให้ดีที่สุดอ่ะแล้วต้องหาส่องหาอะไรให้มันดี นะครับนะโอเคเดี๋ยวยังไงฝากติดตามนะครับพี่ๆเพื่อนๆ คืออ่าเดี๋ยวอาจจะเป็นวันวันพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นคืนนี้เลยหรือยังไงก็ได้เดี๋ยวเราจะมาตั้งกล้องกัน
ได้ครับ
นะครับนะโอเคไป
ครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับเดินมากับพี่หนึ่ง ก็เห็นมันเป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำตรงนี้ห่างจาก ตรงที่เห็นบ้านนั้น
ห้าสิบเมตร
ไม่ไกลใช่ใช่ครับไม่ไกล
เพิ่งจะเห็นเนี่ยมันอยู่ในป่า
ใช่ครับเหมือนเหมือนจะเป็นสระน่าจะมาจากตรงนี้หรือเปล่า
เออ
ครับผม
แล้วแล้วกบมันมาจากตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคือยังยังไม่กล้าบุกลงไปดูอ่ะ
ใช่ใช่อู้ดูดิ
โอเคโอเคครับ
ลวดหนาม โอเคครับ รอชม เราอาจจะมาตั้งกล้องหรืออะไรก็ได้
ตั้งกล้องใครใช่อาจจะมาซุ่มดูโอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ